นี่เวลาก็ประมาณเที่ยงคืนแล้วนะครับ เราก็จะยังมีการ ขนเสบียงกันนะครับผมเสบียงมาส่งแล้วนะครับ นี่ อุปกรณ์ในการขนส่งก็จะมี อ่าเครนนะครับมีเครนนะ ไปแล้วครับ ต้องใส่ ต้องแกะใส่ในถุงนะครับ นี่นะครับ เริ่มทำการขนแล้วครับขนเสบียงนะครับ มาสะดึกเลยนะครับ นี่คนขับเครนนะครับขับเครน แอบไปอยู่จุด ทำเลที่ดีด้วยนะครับ นะ อันนี้พนักงานลำเลียงมาแล้วครับมาแล้วเริ่มทยอยกันออกมาแล้วครับ เดินต้องแตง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 กันออกมาแล้วครับผม มาแล้ว เครนมันเอาไปไม่ได้นะครับเครนเอาลงไม่ได้ เอาละครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับผม ทยอยมาแล้วครับทยอย จากตรงนู้นนะครับจากตรงนู้นก็เริ่มทยอยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วทยอยมาเรื่อยๆครับ นี่เลยโอ้โห ทยอยมาเรื่อยๆครับ เยอะเยอะอยู่นะครับเนี่ยเยอะอยู่นะ โอ้โห นี่ก็เรียกว่าสามัคคีคือพลังนะครับสามัคคีคือพลัง
ก็นึกว่าคนใหม่ไปแล้วคนใหม่นอนโรงแรมเหรอ เด็กใหม่
เห็นไหมไอ้ตัง
ถอดเสื้อผ้ายังไม่อาบน้ำเลย
เริ่มเป็นของใช้แล้วครับ ขนกองมาตรงนี้เยอะมากเลยครับ ดู เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ก็เต็มไปหมดเลย อุ้ย
ไปครับ โอ้โห
นี่ครับกำลังจัดเรียงเข้าตู้เย็นนะครับผม เราตู้น้อยๆนะครับนี่กำลังเข้าตู้เย็น นะครับ อ่า ระวังเอวเอวเสียนะครับเอวเสีย
ไม่ตรงปกครับไม่ตรงปก
ไม่ตรงปกด้วย
ตรงเนี่ยมันเกิน
อ้าว อันนี้อันนี้ก็คือเป็นเนื้อไก่ ที่เหลือจาก เดือนที่แล้วนะครับ เราก็จะสลับ เอ่อ เอาของใหม่เนี่ยลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ จะเอา แล้วก็จะเอาของเก่านะครับขึ้นมาไว้อย่างนี้นะครับเราไว้ จะได้ระบายนะครับจะได้กินของ เก่าไปก่อนกินของเก่าไปก่อนนะครับผม นะครับ นี่นะครับกำลังแกะกล่องนะครับแกะกล่อง มีผลไม้ มีกล้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวเก็บเข้า ตู้แช่ผักทางนู้นนะครับผม นี่มาอยู่สักไกลนะครับ มี มี บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของไทยด้วยนะครับผม
ลงเอาเองเลย
นี่
ฟัง ฟังเลยครับหนักๆเลยคืออะไร
โอเค ตอนนี้ก็ชั่วโมงกว่าแล้วครับยัง ช่วยกันขนยังไม่เสร็จเลยนะครับผม นี่นะครับบางส่วนก็จะกองอยู่ตรงนี้นะครับ กองไว้ก่อน ไม่ไหวครับไม่ไหว ตีหนึ่งแล้วครับตีหนึ่งแล้วชั่วโมงกว่าแล้วครับ ยังไม่เสร็จกันเลยครับ อาเบียดมาอีกแล้วครับ ได้เยอะประมาณสัก สอง สองถึงสามเบสนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็น น้ำดื่มแล้วครับ เริ่มทยอยมาแล้วครับน้ำดื่มครับน้ำดื่ม น้ำดื่มมาแล้วครับ ใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว
เฮ้ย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  พี่จะตายแล้วพี่
ใกล้แล้วครับตอนนี้ใกล้แล้ว ใกล้จะเป็นลมเป็นแรงกันหมดแล้วครับ มาแล้วน่าจะเป็นพาเหรดสุดท้ายแล้วครับ เริ่มหงอยๆแล้ว แรงเริ่มหมดกันแล้วครับ ภารกิจก็ ล่อไปสองชั่วโมงครับผม ภารกิจเสร็จสรรพเรียบร้อยนั่นคือ ก็คือเบสสุดท้ายแล้วนะครับ
ปลาบุญมันลงล่างมาเลย
นี่
อะไรต้องลง
สุดท้ายแล้วครับผม ก็จะมากองกองอยู่ตรงนี้ไว้ก่อน หมดแรงครับหมดแรง หมดแรงแล้วครับนี่ เดินไม่จะไม่มีที่เดินอยู่แล้วครับ
สีวางไว้ปากระวางอะ
หมดแล้วครับเป็นสีครับ สีทนได้แล้วครับผมเบสสุดท้ายครับผม บอกว่า มีอีกไหมครับผม ใช่ไหมไป
ครับ
ไปบอกว่ามีอีกไหม
มีไหมมาเลย
มาเลยโอ้โห จิบจิบครับจิบจิบเอาไหนจิบจิบให้ดูหน่อย mini heart mini heart หน่อยสิ โอ้โหเยี่ยมมากครับผมเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ
มีอีกไหม
รอไปสองชั่วโมงครับผม แต่ตรงนั้นก็จะเป็นสีนะครับเบสสีเก็บเรียบร้อยแล้วครับผมเราค่อยว่ากันนะครับพรุ่งนี้ค่อยเคลียร์